ขั้นตอนการติดตั้งม่านตู้แช่ นำม่านเลื่อนขึ้นไปยังตำแหน่งที่จะทำการติดตั้งตู้แช่ ทำการมาร์กตำแหน่งที่จะเจาะยึดตัวม่านทั้งซ้ายและขวาของตู้แช่ ทำการตอกนำจุดที่มาร์กไว้เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่แน่นอนทั้งสองฝั่ง หลังจากนั้นนำสว่านมาเจาะรู และนำสกรูมายึดม่านเพื่อความแข็งแรง ดึงม่านปรับอากาศลงมาล่างสุดของตู้แช่เพื่อมาร์กจุดเจาะที่ยึดด้านล่าง หลังจากนั้นนำสว่านมาเจาะรู เสร็จแล้วทำการยึดสกรูตัวล็อกม่านกับพื้นของตู้แช่ ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งที่เก็บม่าน ทำการวัดตำแหน่งที่จะยึดตัวเก็บที่ดึงม่าน แล้วเจาะยึดสกรูเพื่อจะนำตัวม่านมาเก็บ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการทดสอบม่าน โดยดึงม่านลงมาจนสุด แล้วคล้องกับตัวล็อกม่าน ทำการทดสอบการม้วนเก็บของม่าน โดยการปลดล็อกม่านให้ม่านม้วนเก็บขึ้นไปไว้ข้างบน หลังจากทำตามขั้นตอนทั้งหมดเสร็จสิ้น ถือว่าการติดตั้งม่านปรับอากาศเป็นอันเสร็จสมบูรณ์